สวัสดีครับนักเรียน เรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาทางสังคม ในหัวข้อเขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลง แล้วก็พูดถึงในเรื่องของการพัฒนาสังคม นักเรียนครับ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั้นเกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัย และนักเรียนจำไว้เลยว่าไม่มีสังคมใดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ในยุคสมัยที่มนุษย์ก่อตั้งหรือรวมตัวกันเป็นกลุ่มสังคม ทุกยุคทุกสมัยก็มีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเชื่อ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การดำรงชีวิตอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ก็นำไปสู่ในเรื่องของการพัฒนา ย้อนกลับไปนิดหนึ่งการเปลี่ยนแปลง นักเรียนครับในที่นี้เขาจะพูดในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบ ลดลงก็คือด้อยประสิทธิภาพ หรือเสื่อม สภาพลง ในอีกรูปแบบหนึ่งการเปลี่ยนแปลงก็จะพูดถึงในเรื่องของ ลักษณะของสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น นั่นก็คือมีทั้งการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของแง่ลบและแง่บวก นะครับ ในส่วนของการพัฒนาทางสังคมก็มีหลากหลายรูปแบบ วิธีการ หรือแนวทางในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นพัฒนาในเรื่องของการดำรง ชีวิต พัฒนาในเรื่องของถิ่นฐานที่อยู่อาศัย พัฒนาในเรื่องของภาษา ศาสนา วัฒนธรรม ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นการ พัฒนาทางสังคม ดังนั้นในสไลด์เนื้อหาวันนี้เราก็จะพูดกันใน 2 เรื่องด้วยกันนั่นก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงและก็เรื่องการพัฒนาทางสังคมนะครับ ทีนี้ดูความหมายก่อน การเปลี่ยนแปลงทางสังคมในนี้เขาพูดถึงการเปลี่ยนแปลง ด้วยระบบ สังคม กระบวนการ รูปแบบวิธี แนวทาง เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางสังคมนี้อาจจะเป็นในทางก้าวหน้าหรือถดถอยอย่างที่ครูพูดเมื่อกี้ อาจจะมีการเสื่อมถอยลง เสื่อมสภาพลง หรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับ ทีนี้อย่างในภาพนี้ สองภาพนี้เป็นลักษณะ ของการเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน เป็นภาพเปรียบเทียบนะครับ ลักษณะก้าวหน้าหรือถดถอย ถ้าก้าวหน้าอย่างในภาพนี้นักเรียนก็จะเห็น จากที่เป็นเด็กแล้วก็โตขึ้น เป็นสาวขึ้น แล้วก็เข้าสู่วัยกลางคน และจะเห็นของการถดถอย นั่นก็คือแก่ชราภาพนั่นเองนะครับ อย่างในภาพนี้ จะเป็นก้าวหน้าหรือถดถอยใช้วิจารณญาณในการศึกษานะครับ ผู้หญิงสมัยนี้อย่างในภาพนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นผู้หญิงสมัยนี้ผู้ชายสมัยนี้กับผู้หญิงสมัยนี้ ก็จะเป็นในรูปแบบของการก้าวหน้าก้าวหน้าคือในเรื่องของเทคโนโลยีการเสริมนู่นเสริมนี่ใส่เข้าไปแต่จะถดถอยในเรื่องใดนั้นอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณในการศึกษาหรืออาจจะไม่ได้ถดถอยเลยก็ได้ นะครับ อย่างในภาพนี้ สมัยก่อน การนุ่งห่มการอยู่อาศัยกัน เป็นภาพสมัยโบราณก็จะได้เห็นรูปแบบวิถีชีวิต ของคนแต่ละคนในยุคสมัยนั้นนะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการแต่ละยุคสมัยรูปแบบวิธีการก็ผ่านมาก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ในภาพเดิมเพราะสมัยก่อนนี้ก็รถเยอะเหมือนกันนะ ในภาพนี้ก็อาจจะเป็นซีเปียขาวดำหน่อยไม่เชิงขาวดำมากก็เริ่มมีสีแล้วล่ะ ก็พัฒนาขึ้นมา แบบนี้เรียกว่าก้าวหน้านะครับ อย่างภาพนี้เราก็จะเห็น การสร้างบ้านเรือนถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของมนุษย์แม้แต่ในทะเลก็สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ก็เป็นการพัฒนา ในรูปแบบหนึ่งทีนี้มาดู ปัจจัยที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคมสไลด์นี้อาจจะออกสอบนะครับ ก็จำเนื้อหามาหน่อย ปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม ดูข้อที่1ปัจจัยภายในคืออะไรครับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ มีอะไรบ้างสภาพภูมิศาสตร์เป็นปัจจัยที่ช่วยให้กำหนดการจัดระเบียบสภาพต่างๆในสังคมภูมิศาสตร์สภาพ ทางภูมิศาสตร์มาเกี่ยวข้องอะไรกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในสมัยก่อน มนุษย์สร้างถิ่นฐานที่อยู่อาศัยอย่างที่ครูเคยพูดไปเมื่อ บทเรียนครั้งที่แล้วนั่นก็คือตามลักษณะการประกอบอาชีพ สภาพภูมิศาสตร์การอยู่ทางกายภาพสร้างบ้านเรือนตามสภาพแวดล้อม ร้อนฝนหนาว อย่างเช่นการสร้างบ้านเรือนตามสภาพภูมิศาสตร์อย่างประเทศไทย ประเทศเราเป็นประเทศที่ร้อนนะครับก็มีฝนบ้างแต่ถ้าหนาวก็คงหนาวไม่มากเท่าไหร่ฉะนั้นการสร้างบ้านเรือนให้เหมาะสม กับสภาพแวดล้อมถิ่นฐานที่อยู่อาศัยก็ส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนคนไทยก็จะเป็นในรูปแบบของการสร้าง เรือนแบบยกสูงใช้ไม้ในการประกอบบ้านเรือนในการสร้างบ้านเรือนทีนี้สภาพทางกายภาพภูมิศาสตร์มันเปลี่ยนไป ก็มีอากาศร้อนหรืออาจจะร้อนมากขึ้นกว่าเก่าบ้านเรือนลักษณะไม้ อาจจะ ดูไม่เหมาะสมสำหรับสภาพภูมิอากาศ ในปัจจุบันหรือเปล่า หรือ ปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การสร้างถิ่นฐานที่อยู่อาศัยของคนไทยสมัยนี้เป็นลักษณะอาคาร เมื่อประกอบอาคารปุ๊บจากที่เราอยู่กันแบบสภาพภูมิอากาศ โดยสิ่งแวดล้อมธรรมชาติก็ใช้เครื่องปรับอากาศเข้ามาเปลี่ยนแปลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับฝน บ้านเรือนสมัยก่อน คนไทยก็สร้างบ้านเรือนแบบยกสูงกันน้ำ น้ำป่าบ้างน้ำหลากบ้าง หรือ การยกสูงขึ้นเพื่อ เลี้ยง เขาเรียกอะไรล่ะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยง กระบือเลี้ยงโคไว้ใต้ถุนบ้าน ในการประกอบอาชีพนะครับ ต่อมาการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากรคืออะไรการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากรก็คือการเพิ่มขึ้นการลดลงอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วการเพิ่มขึ้นมี2ลักษณะการลดลงก็มีอยู่ด้วยกัน2ลักษณะ การเพิ่มขึ้นก็คือการย้ายถิ่นฐานหนึ่งไปยังถิ่นฐานหนึ่ง อาจจะย้ายไปศึกษาอาจจะย้ายไปประกอบอาชีพอาจจะย้ายตามคู่สมรส เมื่อย้ายไปการลดลงของถิ่นฐานหนึ่งก็จะลดลงจำนวนประชากรไปเพิ่ม ประชากรยังอีกถิ่นฐานหนึ่ง การเพิ่มและการลดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการเกิดขึ้นกับการเสียชีวิตลงหรือตายนั่นเอง การเกิดขึ้น ก็จะเป็นลักษณะที่ประชากร เกิดขึ้นแล้วเพิ่มจำนวน การเสียชีวิตไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดก็แล้วแต่ก็เป็นการลดประชากร เช่นเดียวกัน สภาพภูมิอากาศอย่างที่นักเรียนเห็นในภาพนี้นะครับ ก็ สร้างถิ่นฐานที่อยู่ตามลักษณะการประกอบอาชีพโดยประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ เกษตรกรรม ก็จะสร้างถิ่นฐานที่อยู่อาศัย อย่างที่เคยพูด ชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวประมง ทำไร่ทำนาเขาก็จะประกอบถิ่นฐานที่อยู่อาศัยสร้างบ้านเรือน ใกล้ๆนะครับ ทีนี้ปัจจัยการ ที่บอกว่าประชากรเพิ่มขึ้นเหตุผลของการเพิ่มขึ้น คืออะไรอาจจะเข้ามาหางานทำอันนี้เป็นภาพประกอบ ติดตลกนิดหน่อย นะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากร สู่เมืองหลวงจากชนบทเข้ามาสู่เมืองหลวง เข้ามาประกอบอาชีพเข้ามาหางานทำก็จะเกิดการแออัด ก็จะเกิด สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือเศรษฐกิจเข้ามา เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยภายนอก มีอะไรบ้าง สังคมที่อยู่โดดเดี่ยวและสังคมที่มีการติดต่อสมาคม นั่นคือปัจจัยภายนอก สังคมที่อยู่โดดเดี่ยวคืออะไรครับ ในขณะที่โดดเดี่ยวก็เป็นสังคมที่มีการติดต่อสมาคม นั่นก็คือสังคมโซเชียลอยู่คนเดียวนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก อย่างที่ครูกำลังพูดอยู่เนี้ยก็เป็นลักษณะสังคมโดดเดี่ยวแต่ในขณะที่โดดเดี่ยวมันก็แฝงไปด้วยของสังคมที่มีการติดต่อคือเรากำลังคุยกันเรากำลังเรียนออนไลน์กัน เรากำลังแชทเรากำลังไลน์หากัน นะครับเป็นปัจจัยภายนอกที่ทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงจากที่มีการติดต่อกันแบบตัวถึงตัวการไปมาหาสู่กัน การพูดคุยกันแต่ตอนนี้สังคมเกิด การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสื่อโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้อง ต่อมาคือโครงสร้างของสังคมและวัฒนธรรมทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลง โครงสร้างสังคมไทยยกตัวอย่างอย่างเช่นสมัยก่อนเราเป็นโครงสร้างครอบครัว ยกตัวอย่างในประเทศไทยนะครอบครัวไทยเป็นครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัว ที่มีสมาชิกจำนวนมากอยู่ในครัวเรือนเดียวกัน พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา แต่ตอนนี้สภาพสังคมโครงสร้างสังคมเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นครอบครัวเดียว หรือกลายเป็นลักษณะสมาชิกในครอบครัวลดลง สาเหตุของการลดลงก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เป็นปัจจัยจาก ภายในก็คือการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยจากชนบทมาสู่สังคมเมือง ก็ทำให้โครงสร้างสังคมสภาพการอยู่แบบครอบครัวจากเดิมที่อยู่จำนวนเยอะๆก็เหลือลดน้อยลงกลายเป็นพ่อแม่หรือกลายเป็นแม่กลายเป็นพ่อ หรือลักษณะแม่กับลูกอยู่ด้วยกันแค่นั้นนะครับวัฒนธรรมก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้สังคมเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นวัฒนธรรมการนุ่งห่มเสื้อผ้า สมัยก่อนอย่างเช่นภาพที่สไลด์ที่ผ่านมาเมื่อกี้ ผู้หญิงไทยสมัยก่อนก็จะ ใส่โจงกระเบนคาดอกนุ่งสบายแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนมาก็มีการสวมหมวกสวมรองเท้าสวมกางเกงใส่เสื้อผ้าปกปิดร่างกายมากขึ้น วัฒนธรรมการกินก็เช่นเดียวกันก็มีส่วนส่งผลให้เกิดปัจจัยการเปลี่ยนแปลงทางสังคมภายนอกเดิมเราใช้มือใช่ไหมครับยกตัวอย่าง ตอนนี้เราก็รับประทานอาหารด้วยกันใช้ช้อนใช้ส้อม ทัศนคติและค่านิยมของคนในสังคม ก็หมายถึงแนวความคิด รูปแบบ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นลักษณะ การรับรู้ ในเรื่องของเจตคติ ความต้องการของคนในสังคมในยุคสมัยนั้นๆนะครับ ความต้องการรับรู้สิ่งใหม่ๆก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรับรู้สิ่งใหม่ๆนักเรียน พอจะนึกออกไหมครับอย่างเช่นเรารับวัฒนธรรมจากภายนอกเข้ามา ยกตัวอย่างเช่น การพูดคุยกันการทักทายกันสมัยก่อนเราก็จะยกมือไหว้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ พอมาสมัยใหม่ก็จะมีการ say hello hey hi อย่างนี้เป็นต้นรับรู้สิ่งใหม่ๆ รับรู้สิ่งใหม่ๆก็สะท้อนเข้าไปยังข้อที่ 2.2 ก็คือวัฒนธรรม นะครับรับรู้สิ่งใหม่ๆในเรื่องของการแต่งกาย รับรู้สิ่งใหม่ๆในเรื่องของการรับประทานอาหารรับรู้สิ่งใหม่ๆในเรื่องของการเรียนการสอน ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก นะครับ 2.5 พื้นฐานทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมไทยหรือลักษณะคนไทยเป็นคนที่สามารถรับ และซึมซับ วัฒนธรรมหรือประเพณีความเชื่อมาจากภายนอกได้ง่ายแต่จะนำมาปฏิบัติรับใช้หรือจะนำมาประยุกต์ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนั่นก็แล้วแต่ปัจเจกบุคคล นั่นก็คือข้อที่ 2.3 ก็อยู่ที่ทัศนคติค่านิยม นะครับ การติดต่อสื่อสารในสังคมอย่างที่บอกเมื่อกี้ อยู่คนเดียวโดดๆแต่มีการติดต่อสัมพันธ์กันหลายร้อยล้านคนในเวลาเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้น นั่งจอใครจอเราแต่ก็มีการติดต่อกันมีการพูดคุยกัน ก็เป็นสังคมก้มหน้าไปทุกคนก้มหน้าแต่มีการติดต่อสื่อสารเพียงแต่ว่าไม่ใช่แบบตัวถึงตัว อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็มีหลากหลายรูปแบบในการติดต่ออันนี้ก็เป็นภาพติดตลกไปไม่ต้องก้มหน้าก็เงยหน้าซะ ก็ไป ค่านิยมเฉพาะของทางสังคม ค่านิยมเฉพาะของทางสังคมในตัวนี้ก็คือบางอย่าง สังคมกเขารับมาเขานำไปประยุกต์ใช้ได้แต่บางอย่างสังคมขอ เขารับมาแล้วเขาเห็นแล้วเขาดูแล้วก็ดูแล้วว่า ใช้ไม่ได้กับสังคมเราใช้ไม่ได้กับสภาพแวดล้อมเราเขาก็ไม่ได้เอามาใช้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าต่อต้านแต่มันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายนอก ค่านิยมของสังคมเมืองและชนบทนะครับก็เป็นตารางเปรียบเทียบ ในสังคมเมืองอย่างข้อที่2เขาก็จะพูดถึงใช้จ่ายฟุ่มเฟือยชอบความหรูหราแต่ถ้าเป็นสังคมชนบทเขาก็จะพูดถึงการประหยัดเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ความต้องการรับรู้สิ่งใหม่ๆแน่นอนสื่อโซเชียลมีเดียตอนนี้เข้ามามีบทบาทกับวิถีชีวิตประจำวันเข้าถึงได้ง่ายนะพอเข้าถึงได้ง่ายมันก็รับรู้สิ่งใหม่ๆได้ง่าย พอรับรู้สิ่งใหม่ๆง่ายๆแต่จะนำไปใช้หรือไม่ใช้ก็อีกประเด็นหนึ่ง นะครับการเปิดโลกทัศน์ นี่เขาก็บอกห่วงเด็กยุคใหม่ติดลายพฤติกรรมแข็งกระด้าง แข็งไม่แข็งก็อยู่บนพื้นฐานอยู่ที่ค่านิยม ของตัวเรานะครับ นี่ก็สำหรับเด็กยุคปัจจุบัน นี่ก็ไม่ใช่ไม่เหมาะสมนะครับเป็นภาพประกอบให้ดู ทีนี้มาดูรูปแบบการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ในเส้นตรงตัวนี้ออกสอบนะครับการเปลี่ยนแปลงแบบเส้นตรง โดยเปลี่ยนแปลงจากสังคมที่มีความเจริญ ของอารยธรรมขั้นต่ำไปสู่สังคมที่มีความเจริญของอารยธรรมขั้นสูง อารยธรรมขั้นต่ำไปสู่อารยธรรมขั้นสูงคือยังไงอย่างเช่นตัวนี้วิวัฒนาการ evolution อย่างขั้นต่ำเลยนะก็พัฒนาพัฒนาพัฒนาไปเรื่อยๆไอ้แบบเนี้ยจะไม่มีการย้อนหลังนะครับพัฒนาไปด้านหน้าแล้วไม่มีการย้อนหลังถ้าย้อนหลังนี่ตลกแน่นอนเลย ก็เปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดๆอย่างเนี้ย พัฒนาไปด้านหน้าเป็นเทคโนโลยีในการสื่อสาร ทางโทรศัพท์ก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเป็นสมาร์ทโฟน ปัจจุบันก็เป็น evolution of mobile phone แบบนี้ไม่ย้อนหลังแล้วครับ ไม่มีการย้อนหลังแล้ว เป็นเส้นตรงพัฒนาไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่างที่บอก ทีวีก็เหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นสมาร์ททีวีเยอะแยะ ไม่มีแล้วที่จะมาใช้ทีวีในลักษณะจอใหญ่ๆ กลมๆ เทอะทะน้อยมากนะครับ ทีนี้ต่อมาการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่ 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงแบบวัฏจักร เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ไม่มีความสม่ำเสมอ ไปเรื่อยๆ หยุดๆหรือเปล่า ซึ่งการเปลี่ยนแปลงลักษณะนี้ เมื่อสังคมมีความเจริญถึงจุดสูงสุดแล้วก็จะค่อยๆเสื่อมสลายลงโดยไม่ได้สูญไปไหน มันแค่เสื่อมลง แต่หมายความว่านักเรียนครับ มันเป็นวัฏจักร วัฏจักรก็คือเดี๋ยวมันย้อนกลับมาใหม่ ไอ้เมื่อกี้เส้นตรง การเปลี่ยนแปลงแบบเส้นตรง คือไปด้านหน้าเลย ไปด้านหน้าเลย ไม่มีการย้อนหลังแล้ว เช่น วิวัฒนาการของมนุษย์ แต่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่2ของวัฏจักรเนี่ย พูดง่ายๆเหมือนนาฬิกาน่ะหมุนรอบตัวเองไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็กลับมาอีก มันไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้สูญเสียไปไหน เช่น แฟชั่น อย่างนี้ถามว่าเป็นวัฏจักรไหมครับ เป็นวัฏจักรสมัยก่อนเราถ่ายรูปกันอย่างนี้ อธิบายอย่างนี้นะ เราถ่ายรูปกันอย่างนี้ ตู้สติ๊กเกอร์ ถามว่าตอนนี้เรามีการถ่ายรูปไหมครับ เรามีเซลฟี่ไหมครับ มี แต่รูปแบบมันเปลี่ยนไป รูปแบบมันเปลี่ยนไป มันก็ไม่ได้สูญหาย แต่มันวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปอีกรูปแบบหนึ่ง เนี่ยเราก็กลับมาเซลฟี่ อย่างที่บอกเมื่อกี้ เสื้อผ้าแฟชั่น เป็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบหนึ่งของคนในสังคม ก็ไม่ได้หายไปไหน ก็วิวัฒนาการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนมาเป็นปัจจุบัน ก็แล้วแต่ความชอบ ถามว่าแฟชั่นหายไปไหม ไม่ได้หายไปเลย แค่เปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นลักษณะติดตลกนิดหน่อย วัยรุ่นเกาหลี เอาถุงมาทำกระเป๋า ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลไป ทีนี้มาดูอุปสรรคของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมครับ การเห็นประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลง ข้อที่1เขาพูดมาอย่างนี้ โจทย์เขาพูดถึงอะไร อุปสรรคในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมหมายความว่าสังคมจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สังคมจะเกิดการวิวัฒนาการไปได้ จะไปได้อย่างไร ข้อแรก คนในชุมชน คนในกลุ่มสังคมนั้นๆ ต้องเห็นประโยชน์ของการเปลี่ยนแปลง เฮ้ย เราจะเปลี่ยนมาใส่เสื้อ เราจะเปลี่ยนมาใส่กางเกงยีน ก็ต้องเห็นประโยชน์ของการใส่เสื้อใส่กางเกงยีน อันนี้ยกตัวอย่างว่ามันได้ประโยชน์ยังไง ต้องเห็นประโยชน์ก่อน เราจะเปลี่ยนแปลงการรับประทานอาหารจากใช้มือ อ๋อใช้มือมือเราล้างแล้ว อาจจะยังมีสิ่งที่สกปรกอยู่ ก็ใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร นี่ก็คือการเปลี่ยนแปลง สมัยก่อนไม่มีหมวก มนุษย์ก็เริ่มมาใส่หมวก เพราะเห็นประโยชน์ของการใส่หมวก เช่นกันร้อนกันฝน เป็นต้นนะครับ ความสวยงาม รายละเอียดปลีกย่อยว่าไป สอดคล้องกับวัฒนธรรมเดิม สอดคล้องกับวัฒนธรรมเดิม การเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะเปลี่ยนไปได้เห็นประโยชน์แล้ว 2มันปรับเข้ากับชีวิตประจำวันเราได้ไหมมันสอดคล้องไหมอย่างนี้นะครับ ต่อมารักษากลุ่มผลประโยชน์มีการเสียประโยชน์ไหม คนในชุมชนเกิดการต่อต้านหรือเปล่า สุดท้ายตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ ถ้ายกตัวอย่างเช่น ผู้นำพาเปลี่ยนแปลง เห็นประโยชน์ สอดคล้องกับวัฒนธรรมสามารถรักษาผลประโยชน์ได้ผู้นำก็จะพาเปลี่ยนแปลงทางด้านทางสังคมให้มันดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่ลดน้อยถอยลงน้อยมากครับส่วนใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมจะพัฒนาขึ้น แต่พัฒนาแล้วจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ต้องดูข้อที่3ก็คือกลุ่มรักษาผลประโยชน์ หรือตัวแทนการเปลี่ยนแปลงข้อที่4ที่จะนักเรียนจะเห็นได้ง่ายและชัดเจนก็คือ อย่างเช่น ดารานักร้อง เป็นผู้นำของการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงในเรื่องของแฟชั่นเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทรงผมเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ภาษาการพูดการคุย นักร้องดารา หรือไอดอลเน็ตไอดอลต่างๆก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงแต่มันก็แค่เศษน้อย แต่ถ้าจะเปลี่ยนแปลงจริงๆตัวแทนในการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็คือผู้นำ นะครับผู้นำในที่นี้ก็ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นผู้นำรัฐบาลเป็นต้น ทีนี้เรามาดู ค่านิยมของสังคมไทย ค่านิยมของสังคมไทยคืออะไรครับ สิ่งที่มีคนสนใจ ปรารถนาที่จะเป็นเหมือนคนอื่น ขึ้นอยู่กับลักษณะของสังคมสภาพแวดล้อม หมายความว่า สังคมไทยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงนั้น ต้องมาดูพื้นฐานตัวเองว่าหนึ่งเราสนใจไหม เราปรารถนาอยากจะได้ในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไหม มันก็คือบริบทสภาพแวดล้อมของสังคมนั่นแหละครับ เราพูดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วทีนี้มาดูการแก้ไขปัญหาและแนวทางการพัฒนาทางสังคม ปัญหาทางสังคมหมายถึงอะไรครับ นักเรียนพอจะนึกออกไหม ทฤษฎีเขาพูดถึงสภาวะ ทางสังคมที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี นั่นคือปัญหาสังคมยาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี ท้องก่อน วัยอันสมควรเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นปัญหาสังคม ปัญหาอาชญากรปัญหาเด็กเร่ร่อนปัญหาต่างๆมากมายล้วนแล้วแต่เกิดจากสภาวะทางสังคมที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นสิ่งไม่พึงประสงค์ไม่ปรารถนา คนส่วนรวมมองแล้วว่าไม่ดี นั่นคือปัญหาทางสังคมและที่เน้นๆชัดๆก็คือทำให้เกิด ความไม่สงบสุขในสังคม จึงได้ชื่อว่าเป็นปัญหาสังคมนะครับทีนี้จะพัฒนายังไง จะพัฒนายังไง เห็นสไลด์ไหมครับ ตามนั้นเลย จบ เดี๋ยวข้างหน้าเรามาต่อกันครับ สวัสดีครับ